ช่วย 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 ช่วยลาลากรอ
ครับ
ช่วย ช่วยตื่นได้แล้วลูกรีบไปเกี่ยวหญ้าให้วัวกิน แล้วก็ไปอาบน้ำกินข้าวจะได้ไปโรงเรียนเดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะลูก
สวัสดีครับ ชื่อว่าลมโชย หรือจะเรียกว่าโชยก็ได้ครับ นี่แหละครับ ชีวิตผมที่ต้องทำทุกวัน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ชิวๆครับโชย
โรงเรียนตาเบาวิทยา สถานศึกษาพัฒนาปวงชน เสริมส่งรายได้กิจกรรมนำผล มานะอดทนเราพร้อมเพียรสู้ เฉลิมทองสวยเด่นเป็นธรรมชาติ งามสะอาดเด่นสง่ารารึง สมัครสมานสามัคคีมีคำหนึ่ง พวกเราจึงมีวินัยใฝ่คุณธรรม เรารักในสถาบัน จะมุ่งมั่นตั้งใจศึกษา ร่วมชูเชิดมรดกภูมิปัญญา เพื่อพัฒนาแดนดินของตน
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนให้ความหมายของคำว่าพ่อ นี่ก็ใกล้จะถึงวันพ่อแล้วนะครับ ในความรู้สึกของนักเรียน ความหมายของพ่อ คืออะไร นักเรียน ให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น ในวันพ่อออกมาในความรู้สึก และความภาคภูมิใจของนักเรียนว่านักเรียนจะทำอะไร ให้กับคุณพ่อได้ภูมิใจบ้างไหนเด็กชายเจษฎา วันพ่อปีนี้จะทำอะไรเพื่อพ่อบ้าง
ผมจะตั้งใจเรียนและสอบให้ได้ที่หนึ่งครับ
ระดา